กลุ่มเปราะบางเฉพาะกลุ่มนี้วันที่30มกราคม2569ใครมี6ข้อนี้เงินเข้าบัญชี 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางครับสำหรับกลุ่มในคลิปนี้เท่านั้นในวันที่30มกราคม2569จะได้เงินสูงสุด 3,000 บาทเพียงมี6ข้อนี้เท่านั้นครับ6ข้อนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นที่ข้อที่1ครับคือเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ครับที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา3ปีหรือ36เดือนครับ สำหรับใครที่ตอนนี้เป็นผู้ประกันตนมาตรา33อยู่นะครับแล้วคุณจ่ายเงินสมทบมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ก็คือมีการจ่ายไม่หยุดเลยนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันเนี่ย12เดือน หรือเอาง่ายๆก็คือใน36เดือนเนี่ยคุณจ่ายเงินสมทบอย่างน้อย12เดือนครับถือว่าเรียบร้อยแล้วถือว่าโอเคแล้วคุณสามารถได้เงินตรงนี้ได้ นะครับโดยสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33ครับคือคนที่ทำงานกับนายจ้างเนี่ยก็จะได้ตรงนี้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณ ทำงานกับนายจ้างหรือเปล่าในตอนนี้นะครับถ้าหากคุณทำงานนายจ้างบาง นายจ้างเนี่ยให้คุณสอบถามได้เลยครับว่า เขาได้จ่ายเงินสมทบให้คุณอยู่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทเขาก็จะจ่ายให้ทุกคนไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้คุณจ่ายเองอะไรหรือเงี้ยคุณก็ต้องไปจ่ายนะครับให้มันเสร็จสิ้นแล้วเสร็จนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะจ่ายให้อยู่แล้ว แล้วจ่ายให้เนี่ยคุณก็ดูเลยง่ายๆว่าคุณทำงานครบ12เดือนหรือเปล่าถ้าคุณทำงานครบ12เดือนแล้วก็หมายความว่าเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยของคุณมันก็12เดือนโดยอัตโนมัติเลย นั้นถ้าหากว่าคุณทำงานเกินนะครับ12เดือนหรือ1ปีเนี่ยก็ได้แน่นอนครับสามารถเข้าร่วมตรงนี้ได้นี่คือข้อที่1ครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา33ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า2เดือนภายใน3ปีหรือ36เดือนครับ ต่อไปข้อที่2นะครับหรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ครับที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา3ปีหรือ36เดือนครับ สำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา39ก็เหมือนกับมาตรา33นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นข้อใดข้อหนึ่งถือว่าผ่านแต่มาตรา33กับ39จะต่างกันตรงจุดหนึ่ง มาตรา39เนี่ยคือประกันตนเองครับคือคุณอาจจะออกจากงานแล้วนะครับแล้วคุณต้องมาจ่ายเงินสมทบต่อ หากคุณไม่จ่ายเนี่ยก็จะไม่จัดอยู่เป็นมาตรา39แต่ถ้าคุณจ่ายเงินสมทบต่อ แสดงว่าคุณก็เป็นมาตรา39ครับดังนั้นครับหากเป็นผู้ประกันตนมาตรา33แล้วมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ต่อ คุณก็ต้องจ่ายเงินสมทบมาเหมือนกันครับไม่น้อยกว่า12เดือน ก็หมายความว่าถ้าหากว่าคุณออกจากการจะเป็นมาตรา33แล้วแล้วเป็นมาตรา39เนี่ยคุณเป็นกี่เดือนแล้วถ้าคุณเป็น12เดือนนะครับก็แสดงว่าข้อนี้ถือว่าผ่าน ข้อ1ข้อ2เนี่ยข้อใดข้อ1ถือว่าผ่านแล้วเนี่ยจะเป็นมาตรา33ก็ได้หรือจะเป็นมาตรา39ก็ได้แต่ข้อสำคัญคือต้องจ่ายเงินสมทบ ในตลอดมานะครับ ให้ครบถ้วน อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องจ่ายครบนะครับทั้ง12เดือน นะตรงนี้สำคัญมากๆครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา39ที่จ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า2เดือนภายใน3ปีหรือ36เดือนนะครับนี่ข้อที่2นะครับ อันนี้คือข้อ2ต่อไปข้อที่3ครับมีเด็กแรกเกิดหรือมีบุตรอายุไม่เกิน6ปีอยู่ในบ้านหรือมีบุตรอายุ6ปีพอดีนะครับยังได้แต่ห้ามเกิน6ปี หากมีเด็กแรกเกิดอยู่ในบ้านนะครับคุณก็จะได้ แต่มันไม่เฉพาะเด็กแรกเกิดเด็กอายุไม่เกิน6ปีก็ได้เด็ก6ปีพอดีก็ได้นะครับผมจะทำตารางให้คุณเห็นภาพนะครับ อันนี้เนี่ยคือจุดที่เกิด นะครับแล้วไปจนจุดที่ถึงอายุครบ6ปี จุดที่เด็กเกิดนะครับก็คือเพิ่งลืมตาดูโลกวันแรกเลย ไล่ไปนะครับ1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีจนกระทั่ง6ปี ในกรอบเวลานี้เนี่ยระยะเวลา6ปีเต็ม ผู้ปกครองนะครับสามารถรับเงินตรงนี้ได้เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ช่วยเด็กนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการช่วยบุตรของคุณ สำหรับบุตรที่จะช่วยก็คือต้องช่วยเขาช่วยตั้งแต่วัยเด็กนั่นเองครับก็คือตั้งแต่ลืมตาดูโลกวันแรกครับจนถึงอายุ6ปี แต่หน้าที่ของผู้ปกครองนะครับหรือว่าพ่อแม่เนี่ยคุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนเพื่อรับในส่วนของเงินตรงนี้นะครับเนี่ยข้อที่3คุณจะต้อง มีเด็กแรกเกิดอยู่ในบ้านมีเด็กที่อายุไม่เกิน6ปีอยู่ในบ้าน6ปีพอดีก็ยังได้ครับแต่จะได้แค่เดือนสุดท้ายนะแล้วพอเดือนถัดไปเนี่ยพอเกิน6ปีแล้วก็จะไม่ได้นะครับ6ขวบนะครับ นี่คือในส่วนข้อที่3ข้อนี้สำคัญมากๆต่อการได้รับเงินนะครับหากตรงนี้เนี่ยผิดพลาดนะก็ตรงอายุเนี่ย ก็จะไม่ได้จะได้สำหรับคนที่อายุอยู่ในเกณฑ์เหล่านี้เท่านั้นครับนี่คือข้อที่3ครับ ต่อไปข้อที่4ครับ ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรครับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเป็นโครงการที่มา จากทางประกันสังคมนะครับดังนั้นเนี่ยหากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินในโครงการนี้นะครับสามารถไปลงทะเบียนได้วิธีการลงทะเบียนครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ท้ายวิดีโอละกันคุณสามารถไปดูได้นะสำหรับใครยังไม่ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปลงทะเบียนด่วนเลยครับ ยิ่งคุณลงทะเบียนเร็วนะครับก็ทำให้บุตรของคุณเนี่ยได้เงิน เร็วเท่านั้นนะครับหากยังไม่ลงทะเบียนก็จะยังไม่ได้ ดังนั้นรีบจัดการครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยเพื่อจะไม่พลาดในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไปลงทะเบียนให้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะ ใครยังไม่ลงทะเบียนไปหาโอกาสลงทะเบียนครับ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตรงนี้นะ นี่ก็คือ ของ ตรงนี้ก็คือข้อที่4ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อที่5นะครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐครับยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน หากบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นบัญชีธนาคาร คุณต้องนึกครับว่าเป็นบัญชีธนาคารอะไรที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรบัญชีธนาคารนั้นนะครับจะเป็นบัญชีธนาคารที่คุณจะไว้รับเงินด้วย ดังนั้นข้อสำคัญคือบัญชีธนาคารคุณเนี่ย ตอนนี้ เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่าถ้าไม่ได้เปิดใช้งานในปัจจุบันครับคุณจะต้องจัดการครับให้บัญชีคุณเนี่ย เปิดใช้งานในปัจจุบัน ด้วยนะครับสำคัญมากๆเพราะถ้าหากว่าบัญชีคุณมีการปิดใช้งานไปเงินเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ โอนเข้าให้กับคุณได้นะครับดังนั้นเนี่ยบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางรัฐครับเปิดใช้งานในปัจจุบันหรือเปล่าตรงนี้สำคัญมากๆนะครับนี่คือข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน นะเพื่อจะได้เงินในส่วนตรงนี้ครับ ข้อที่6นะครับจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามจำนวนบุตรที่คุณมีเลยบุตร1คนเนี่ยคุณจะได้ 1,000 บาทครับจากเดิม800 บาทบุตร2คนจะได้ 2,000 บาทจากเดิมเนี่ย 1,600 บุตร3คนจะได้ 3,000 บาทจากเดิม 2,400 นะครับการได้เงินครับจะเป็นตามจำนวนบุตรที่คุณมีเลย ดังนั้นให้คุณดูครับว่าบุตรตอนนี้คุณมีบุตรกี่คน บุตร1คน 1,000 บุตร2คน 2,000 บุตร3คน 3,000 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ได้สูงสุดคือ 3,000 บาทเท่ากับคุณต้องมีบุตร3คนนั่นเองตรงไปตรงมาง่ายๆแบบนี้นี่คือข้อที่6ครับ นะโดยการได้รับเงินของเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ครับของผู้ประกันตนมาตรา33และมาตรา39ครับจะเป็นมาตราใดมาตราหนึ่งก็ถือว่าผ่านหมด แต่ต้องจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า12 เดือนภายใน3ปีอย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ต้นนะครับ โดยจะได้รับเป็นเงินช่วยเหลือเด็กครับเดือนละ 1,000 บาทจากเดิม800 บาทจากประกันสังคมสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้คราวละไม่เกิน3คนครับบุตร1คน 1,000 แสดงว่ามีบุตร3คนก็เท่ากับได้ 3,000 นะครับตั้งแต่บุตรคุณเกิดจนถึงอายุ6ปีนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ประกันตนที่เป็น ในตรงนี้แล้วผ่านเนี่ยสามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรได้นะครับเดือนละ 1,000 ต่อคน คราวละไม่เกิน3คนบุตร1คนครับ 1,000 บาทบุตร2คน 2,000 บาทแล้วบุตร3คน 3,000 บาทตั้งแต่บุตรคุณเกิดจนอายุครบ6ปีเต็มนั่นเองครับ ดังนั้นณปัจจุบันตอนนี้ครับ คุณเป็นอย่างไรบ้างรายละเอียดในส่วนตรงนี้ นะคุณมีผ่านในตรงนี้หรือเปล่าถ้าผ่านครบครับก็รับสูงสุด 3,000 บาทถ้ามีบุตร1คนก็ได้ 1,000 มีบุตร2คน 2,000 มีบุตร3คน 3,000 ครับยินดีกับทุกท่านที่รับเงินด้วย